เลี้ยวซ้าย ออกไปมุกดาหาร ไปอุบลราชธานีได้นะครับ ตรงไปนครพนม ครับถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เลียบชายฝั่งโขงมาจาก จังหวัดมุกดาหารพ่อก็เริ่มงงนะครับ ยังไง
โอ้ โอ้ชอบดีเลย ตามเรียก
เป็นวันอาทิตย์มาดูว่าที่พระธาตุพนมมีผู้คนมานมัสการพระธาตุพนมเยอะไหมนะครับในวันหยุด จอดรถภายในวัด เข้าเส้นนี้ครับ ใครก็หาที่จอดให้ใกล้ที่สุดนะครับ แทนกันนี่แหละ ภายในบริเวณวัดก็มีการก่อสร้างพระพุทธรูปขึ้น นะครับฝั่งนี้ที่โคนต้นโพ เข้าห้องน้ำ ของวัดพระธาตุพนม จัดได้ดีมากครับผม เลิศหรูอลังการเลย ครับวันนี้ทอผู้เฒ่าพาคุณพ่อเที่ยวก็มาที่พระธาตุพนม ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ตอนนี้คุณพ่อบุญมีเริ่มเดินช้าแล้วนะครับ เราเข้ามาทางประตูทางทิศใต้ของ องค์พระธาตุนะครับเพราะฉะนั้นก็มาบูชา ดอกไม้ธูปเทียนที่มุมนี้นะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จเราก็จะเดินเข้าประตูทางทิศใต้นะครับประตูอยู่ฝั่งนี้ครับเข้าไปข้างในด้วยกันครับ เข้าประตูก็มีวัดอุณหภูมิแล้วก็ ผ่านบริเวณที่พ่นหมอกคุณพ่อก็เตรียมพร้อมมากนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนมา พ่อใจสู้มากนะครับ จะเดินเวียนรอบประทักษิณ ตอนนี้เป็นวันหยุดพอดีนะครับวันอาทิตย์ ผู้คนก็ หลั่งไหลกันมาทำบุญกันนะครับ นี่คือ สาธุชนที่มาร่วมทำบุญในวันอาทิตย์นี้นะครับ สาธุชนเป็นคณะคณะนะครับเยอะพอสมควร คุณพ่อก็ใจสู้มากนะครับเดินเวียนประทักษิณกับ บรรดาสาธุชน สาธุชนเยอะมากครับวันนี้ครับวันอาทิตย์ มีคณะสงฆ์นำด้วยนะครับสวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ บริเวณรอบๆองค์พระธาตุจัดเป็นวิหารคดก็ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ อย่างเช่นบริเวณมุมนี้นะครับ สรุปว่ารอบๆบริเวณวิหารคดขององค์พระธาตุพนมก็มีพระพุทธรูปประจำอยู่ทุกด้านเลยนะครับทั้งสี่ด้านครับ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถที่อยู่ด้านหน้าขององค์พระธาตุนะครับ อาหารเย็นในบางวันเราก็ประกอบเองนะครับอย่างวันนี้ก็ประกอบเอง ที่รีสอร์ทที่พักนะครับที่นครพนม ค่ำคืนนี้ จะนอนหลับไหมกินแค่นี้แหละครับ พ่อลูก